ก็เดี๋ยวเขาจะ เราจะแวะเข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ประเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาลงไปของ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา
พูดง่ายเลยถึงหน้าประตูบ้านหน้าใดบ้านหน้าบันไดบ้านเนาะก็เลยแบบ มันเป็นสถานที่เรียนที่ใกล้บ้านแล้วก็ที่ดี
ฉันนางสาวนิยสามัญอยู่สาขาการปกครองท้องถิ่นมาจากตากใบค่ะ
นายสมมาตรบุญละเรียนอยู่ห้องธุรกิจ5 ศาสตร์นราธิวาสครับใกล้จะจบแล้วครับ
ของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน
ผู้ใหญ่บ้าน ไปเที่ยวที่บ้านครับ
มันพูดไม่รู้ฟังมันก็เลยสั่งสอนมันบ้างไม่เข้า แต่มันเป็นแผ่นเล็กๆมันมองไม่ก็เห็นบางคนไม่ได้สังเกต
พร้อมกัน ให้
คะชื่อเล่นดาด้านะคะ อยู่ปทุมใบ53นะคะ บ้านอยู่บางเจาะค่ะ
ครับอยู่อาริยะ
โสดอยู่นะ
ใจดีนะครับ
โสด
แต่เสียงดังนะเสียงดังเสียงดุนะแต่ใจดี
เบอร์โทรศัพท์ด้วย ไม่รู้จำไม่ได้ อะไร
เจอเบอร์รักแขกแต่ว่ารักเจอ
ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อ
ถึงเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็อาชีพของชุมชนนี้ก่อนนะคะ เขาจะยึดอาชีพหลักก็คือประมงค้าขายแล้วก็เปิดโฮมสเตย์นะคะ
จะอยู่แบบเครือญาติพี่น้องนะคะ ไม่มีการแบ่งชนชั้นระหว่างไทยพุทธหรือมุสลิมนะคะเขาจะส่วนอีกเรื่องนึงที่ชื่นชอบมากนะคะ ในฐานะที่หนูนี้เป็นไทยพุทธแล้วก็ชุมชนที่นี่ก็เป็นไทยมุสลิม เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะพอดี ส่วนสภาพปัญหาของคนที่นี่นะคะ ปัญหาของที่นี่จะมีไม่มาก จะมีเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางอากาศนะคะ ปัญหายาเสพติดนะคะ ไม่มีนะคะที่นี่ มีก็พบส่วนน้อย จะไม่มีการเหมือนกับว่าที่ทั่วไปคือจะใหญ่ใช่ไหมคะแต่ที่นี่คือจะไม่พบเลยส่วนมากจะไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ ทีนี้ก็จะขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ แต่ขอทิ้งคำขวัญของคนที่นี่ไว้นะคะว่าแร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำถ้ำงามตาภูผาแปลกเมฆไม้จำปูบริบูรณ์ด้วยทรัพยากรนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเราจะไปเกาะยาวนะนี่เรามาเตรียมสัมภาระ เข้าเกาะครับ
นี่ก็เราจะ ตียาวไปเลยนะไม่จอดแล้วนะฮะคือสุดท้ายที่เกาะยาวเลยนะครับ นั่งเรือนะ
เราก็อยู่ที่ ท่าเรือจะไปเกาะยาวนะคะเรือไปเกาะยาวดีกว่าเนาะตามมา
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน
ครับ
ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้น
เขาอยู่กันยังไงในชุมชนนี้นะคะเพื่อที่เขาเนี่ยจะเอามาจาก
ดิฉันละเอียดโชคเจ้านะคะแดงปกครองปี53ค่ะ ชื่อเล่นชื่อรักนะคะ เป็นคนที่นี่นะคะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวนาถนอมไผ่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแจมมี่ค่ะ การปกครองท้องถิ่น53ค่ะ
สวัสดีครับผมสุชาตินาวิว่องชื่อเล่นบางติ๊ครับ และก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
เกียวชื่อเล่นแหม่มป53
จะมีสองตำบลนะคะ เดี๋ยวกลุ่มเนี่ย พี่แล้วก็ คนขับรถ
คนขับรถเลยพี่ คนขับรถเลย
ตามคร่าวๆก็คือจะแบ่งกลุ่มเป็น6กลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มของพี่เนี่ยจะพาออกนอกพื้นที่ก็คือจะไปตรงตำบลเกาะยาวใหญ่นะคะ เพราะพี่จะมาจากพื้นที่นั้นนะคะ ซึ่งจะให้ข้อมูลดีกว่า ส่วนพื้นที่ย่อยอย่างอื่นนะคะ ก็คือจะมีพี่ๆจากการปกครองท้องถิ่นจะเป็นคนดูแลนะคะ
เป็นประธานด้วย แล้วก็เป็นรองผู้ใหญ่บ้านด้วย ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
แล้วก็เป็น ของกำลังคิดอยู่ว่า ไปหา เครื่องมือที่ใช้ไฟฟ้ามันต้องยังคงเหมือนเดิมเพราะว่ารักษา
ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บ
จากวิทยาลัยนราธิวาสเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ จากความจริงใจของ วิทยาลัยชุมชนพังงานะครับ
ค่ะเราก็อยู่บนเรือแพรี่นะคะ ตอนนี้ก็มีคนผู้โดยสารอยู่ในเรือทั้งหมดประมาณ 200 กว่าคนไปภูเก็ตกันนะคะ จะเดินทางกลับบ้านค่ะ นี่คือผู้โดยสาร กลับแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านกันแล้วค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพค่ะ
ชุมชนของเรา